Run.
มาดูรถกันนะครับทุกคน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่า ซื้อจักรยานไหมจักรยานก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้ว ผมซื้อไว้สักหนึ่งคันแล้วไปไหนมาไหนสะดวกสะดวก โมโตครับผมออกรถใหม่นะครับคุณเห็นปะ
ครับครับครับคันไหนครับ
เท่มากคันนี้เลย
อ๋อคันเหลืองใช่ไหมครับ
นี่คันนี้
อ๋อ ผมคิดว่าคันเหลืองครับ
นัด
เยสเซอร์ว่าไง
เสื้อไม่เปลี่ยน
งั้น คุณก็ต้องลอง คุณต้องลองบินไปประเทศอื่นก่อนอะไปตรวจวีซ่าแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะ
เอาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
โอเคเดี๋ยวผมรอครับ แล้วผมไปซื้อหน้ากากก่อนนะคุณจะไปด้วยหรือเปล่าอะ
ไป ไปครับแต่ตังค์ผมไม่มีแล้วเลย
เอ้ยผมมี
ผมว่าจะไปหางานทำอยู่
เดี๋ยวรอเยสเซอร์มาเดี๋ยวเราก็ไปซื้อด้วยกันไหมผมเดี๋ยวผมเลี้ยงแล้วกัน
โอเคครับ โอเคครับ
อุ้ยนู่นไงเขามาแล้วเดี๋ยวพาเขาไปเปลี่ยนชุดโรงเรียนก่อนนะ
ไปครับไป
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อผ้าปิดปากกันครับ ทำไมคุณวาร์ปอย่างเงี้ย กระโดดทีนึงครับโมโตกระโดดหน่อย
เลย
เยสเซอร์ไปเดี๋ยวคุณ
ไปเดี๋ยวปะ
ไปเดี๋ยวคุณขึ้นรถกับโมโตไปเดี๋ยวผมไปจักรยานไป คุณตำรวจเขาทำอะไรน่ะ พี่ชายครับ พี่ชายครับ
ครับผมครับผม
ผมอยากได้เงินนะครับผมต้องการเงินมากเลยผมต้องไปทำงานที่ไหนล่ะครับ
มันมีหลายที่นะครับ
เนี่ยถูเบียร์โรงเรียนเนี่ยเชื่อผม แจ่มสุดแล้ว
เออแต่
โอเคครับ
ทำเบียร์ก็ดีนะ
โอเคครับ
ไปเดี๋ยว โมโตเยสเซอร์เดี๋ยวเราไปถูเบียร์กันดีกว่าไป
ไปไป
เอาไป process ที่ไหนวะ
มันไม่
ตอนนี้เราต้องการเงินนะครับทุกคนเราก็ต้องถูเบียร์ไปก่อนนะครับ มันมีที่ process เบียร์ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโรงเรียนตรงนี้
โปรเซสที่ไหน โอเค
หมดเยสเซอร์เยสเซอร์เดี๋ยวรอครบพร้อมกันเดี๋ยวเราไปเอาไปขายพร้อมกันนะ
ฮะ ขายไหนอะ
เดี๋ยวถามพี่เขาอะ ผมมองไม่ค่อยเห็นเบียร์ไม่รู้เป็นไรนะผมหาเบียร์ไม่เจอเลย
ชอบ
ว่าไงนะเยสเซอร์
คุณชอบกินน้ำผลไม้ป่ะ
<laughs> ผมมองไม่ค่อยเห็นเบียร์น่ะ
ผมว่าคุณน่าจะชอบน้ำผลไม้ คุณเลยมองไม่เห็น
พี่สาวครับแล้วไอ เบียร์นี่มันเก็บจากตรงไหนได้บ้างอะครับ
นี่เลยในโรงเรียนเนี่ยค่ะที่มันขึ้นเป็นขวด
โอเคครับขอบคุณมากครับ เยสเซอร์คุณได้เบียร์ครบยังอะ
หา หาขวดยังไม่เจอเลยครับ
ครบละครบละครบละ
ช่วยผมทำดิผมมองเบียร์ไม่ค่อยเห็นอะ
ใช่ครับผมก็มองไม่ค่อยเห็น
ผมจะครบละอีกนิดเดียว
หาไม่เจอ
เหมือนกันเลยผมหาไม่เจอตลอดเลย คุณมีถังเบียร์หนึ่งอันไหมผมต้องการหนึ่งอัน
มี
ขอหนึ่งอันนะ
เมา
เราไม่ค่อยสนใจการเรียนแน่เรา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮะ
ดูคนอื่นนี่เขาตั้งใจเรียนแต่เรามาทำงานพาร์ทไทม์หาเงินอย่างเดียวเลย
สนใจ
ผมหาเบียร์ไม่เจอเลยอะ
ไม่ผมครบแล้ว
ผมยังหาไม่เจอเลย
รวมตังค์กันซื้อคูมะ
โอ้ยะโอ้ยะโอ้โอ้ยะ
เก็บตังค์ซื้อคูมะ
โอ้ยะโอ้ยะโอ้โอ้ยะ มีเงินซื้อจักรยานกันไหมนะคุณสองคนน่ะ เอาเงินกับผมก่อนสิ
ฮัลโหลครับ
ครับมาเอาเงินสิ มันจิ๊บยังไงอะครับเซิร์ฟเนี่ยผมไม่เข้าใจสคริปต์
แป๊บนะครับ
ไปซื้อจักรยานแบบผมมา
คอมครับ ขอบคอมครับ
แล้วเยสเซอร์เขาไปไหนแล้วเยสเซอร์เยสเซอร์
ฮัลโหลครับ
ไหน
เออคุณตอนนี้คุณเยสเซอร์เขาไปนอนแล้วครับ
เอ้าเขายังไม่ได้ไปขายเบียร์กับเราเลยอะ
ไม่รู้ครับแต่เขากลับบ้านไปนอนแล้วครับ
โอเคครับงั้นเราไปขายเบียร์กันสองคนเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ออกแล้วครับ
มันไปทางไหนเอ่ย
มันขายตรงไหนครับ
ตามผมมานะ เขาหายไปไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะ
Run.
แม่งยาวผมนะทุกคน
Run.
เกือบโดนตีนะครับเมื่อกี้ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ